เดี๋ยวนี้นะคะจะพิมพ์อะไรเนี่ยต้องเร็วต้องไว แต่บางทีเนี่ยเพื่อนก็ส่งเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอ๊ะ งง แปลว่าอะไรอะ่ะ แต่ก็ไม่อยากโชว์แป๊กก็เลยเนียนๆไปก่อน ต่อไปนี้ไม่ต้องแป๊กแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกแก้วเอาคำศัพท์ตัวย่อภาษาอังกฤษที่นิยมใช้กันบ่อยๆ มาฝากทุกคนค่ะ จะมีคำอะไรบ้างแล้วก็จะรู้กันหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ BRB นะคะย่อมาจากคำว่า be right back be right back หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยส่ง message ก็คือแป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวมาอะไรประมาณนี้ค่ะ แปลว่าเขาอาจจะไปทำอย่างอื่น ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าแวะไปเล่นเกม ก็ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาคำต่อไปนะคะ OTW OTW นะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า on the way นั่นเอง ก็แปลว่ากำลังไปนะคะกำลังรีบไป ส่วน ROFL ROFL นะคะ ก็ย่อมาจาก rolling on the floor laughing นะคะ ก็คือแบบว่าขำกลิ้งเลยอะพูดง่ายๆ กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็หัวเราะนะคะ แต่ถ้าใครฮาแบบปกตินะคะ ก็จะเป็น LOL นะคะ ก็อันนี้ใช้กันบ่อยแล้วแหละ LOL นะคะ หรือว่า laugh out loud ก็คือฮาอารมณ์เหมือนการพิมพ์ ก็คือเหมือนแบบหัวเราะออกมาเป็นเสียงดัง ๆ นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นในบ้านเราก็อาจจะฮ่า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 อันนี้หลาย ๆ คนน่าจะเคยใช้กันมาบ้างแล้ว AKA also known as หรือที่รู้จักกันในชื่ออย่างเช่น นักเขียนก็จะเป็นพวกนามปากกา นักร้องก็จะเป็นชื่อในวงการ เพื่อให้คนอื่นจดจำเราได้นั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะ ETC คำนี้นะคะไม่ได้อ่านออกเสียงว่า ETC นะคะ อันนั้นมันวงดนตรี แต่ว่าถ้าคำที่เป็นภาษาที่เขียนแบบนี้เนี่ย ต้องอ่านออกเสียงว่า etc etc อ่านปากลูกแก้วนะคะ etc แปลว่าเป็นต้นนั่นเองค่ะ การใช้งานเนี่ยเขาก็มักจะยกตัวอย่างสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น I love pizza and pasta and burgers etc คำต่อมานะคะก็คือ PS Photoshop เฮ้ไม่ใช่ คำนี้นะคะก็คือ post script นั่นเอง เอาไว้เขียนแบบว่าตอนสุดท้ายเพื่อแบบเสริมข้อความอะไรอีกนิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ หรือภาษาไทยก็คือปอลอนั่นเอง ส่วนปอลอล่ะ แปลว่าอะไร ปอลอนะคะ มาจากคำว่าปัจฉิมลิขิต ต่อไป ASAP หรือว่าที่ออกเสียงกันว่า ASAP นั่นเองนะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า as soon as possible นะคะ ความหมายก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมักจะใช้กับอีกคำหนึ่งแบบมันมีความหมายที่จะใกล้เคียงกันนิดหน่อย ก็คือคำว่า RSVP RSVP นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเป็นศัพท์ภาษาฝรั่งเศสค่ะ มันคือคำว่า répondez s'il vous plaît นะคะ แต่ความหมายของมันก็คือ please respond ก็คือตอบกลับให้เร็วที่สุดนะว่าไปได้หรือไม่ได้ ตัวอย่างเราชวนเพื่อนไปงานวันเกิดนะคะ หรือว่างานแต่งงานของเรา แล้วก็ข้างล่างมักจะเขียนว่า RSVP นะคะ ก็คือแบบว่าให้รีบๆบอกเจ้าของงานว่าจะไปได้หรือเปล่า ซึ่ง ASAP กับ RSVP มันต่างกันยังไง RSVP เนี่ยก็คือใช้เกี่ยวกับการแบบตอบกลับว่าไปงานได้หรือเปล่าเท่านั้น แต่ ASAP เนี่ยหมายถึงอะไรก็ได้ที่แบบเดี๋ยวจะทำในเวลาที่เร็วที่สุดยกตัวอย่างนะคะ ถ้าถามว่าจะมาได้กี่โมง อาจจะตอบว่า I will go ASAP จะไปได้แบบเร็วที่สุดที่ไปได้เลยคำต่อไปนะคะ ATM ถ้ามีคนพิมพ์มาแบบนี้นะคะ จู่ๆพิมพ์มาแบบนี้เนี่ยเขาน่าจะไม่ได้หมายความว่าตู้กดเงินนะคะ คือถ้าตู้กดเงินเนี่ย มันย่อมาจากคำว่า automated teller machine แต่ถ้าสมมติมาเป็นแบบว่า what are you doing ATM อันนี้เนี่ยเขาหมายความว่า what are you doing at the moment ก็คือตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ ตัวย่อต่อไปนะคะ XO XO อันนี้นะคะความหมายในภาษาไทยก็คือกอดจูบกอดจูบนั่นเองค่ะ อยากรู้ไหมคะว่า XOXO เนี่ยมันมีที่มายังไง เดี๋ยวลูกแก้วจะเล่าให้ฟังค่ะ ตัว X เนี่ยมาจาก 2 คนทำท่าจูบกัน ก็คืออย่างเงี้ย แล้วก็มาต่อกันก็กลายเป็นเหมือนตัว X ส่วน O นะคะก็คือการเอาแขนมาต่อกัน 2 คนแล้วก็กลายเป็นกอดกันค่ะ ก็เป็นที่มาของ XO XO แหมลึกซึ้งคำย่อต่อไปนะคะ IDK นะคะ ย่อมาจากคำว่า I don't know แปลว่าอะไรคะทีมงาน
ไม่รู้
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะรู้
ไม่รู้
ไม่รู้อะถูกแล้ว I don't know นะคะแปลว่าไม่รู้
อ๋อเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่ารักคืออะไร
ดี โอ้ย เมื่อกี้เนี่ยก็คือไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเรารู้เนี่ยมีอีกคำหนึ่งที่เขามักจะใช้กันก็คือ IKR นะคะ ซึ่งก็ย่อมาจากคำว่า I know right ก็เหมือนเวลาสาวๆเมาท์มอยกันนะคะ อย่างเช่นแบบ oh he's so handsome แล้วเพื่อนสาวก็ตอบกลับมาว่า I know right ใช่ป่ะใช่ป่ะ cause นะคะ cuz หรือว่า cos นะคะ เป็นคำย่อมาจากคำว่า because ที่แปลว่า เพราะว่านั่นเอง ซึ่งก็แค่ตัด b ออกเหลือคำว่า cause ให้พูดเร็วๆ ง่ายๆ นั่นเองค่ะ ใครตอบได้ทั้งหมดบ้าง หรือว่าใครมีตัวย่ออื่นๆ ที่ใช้เป็นประจำ ช่วยมาพิมพ์ในคอมเมนต์กันด้วยนะคะ จะได้แชร์กัน แล้วก็เราจะได้มีคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีก ส่วนคำย่อสุดท้ายในวันนี้นะคะ ขอฝากคำว่ารอนอจอจอรักนะ จุ๊บจุ๊บ